ทั้งหมดนี้จำเป็นจะต้องดำเนินการเนี่ยเนื่องจากว่า เขา คือการปฏิรูประบบภาษีนั้นเนี่ยถ้าไม่ทำให้ มัน เรียบร้อยแล้วเนี่ยความสามารถในการแข่งขัน นะฮะของประเทศก็จะถูกกระทบกระเทือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของธุรกิจที่มาทำการค้าภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบนะครับกับภาระภาษี ที่เกิดขึ้นเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ หรือ กรณีของผู้ที่ทำธุรกิจเนี่ยนะครับ แล้วปรากฏว่าลักษณะของ กฎระเบียบทางด้านภาษีอาจจะทำให้ เกิดการบิดเบือนนะครับในแง่ของ พฤติกรรมในเรื่องต่างๆนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะจะทำให้ มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปในเรื่องของภาษี ผมจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น ในแง่ของภาษี เนี่ยครับ เงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะครับซึ่งเวลานี้เรามีการลดอัตรา ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยลดลงไปเนี่ยนะครับ จากร้อยละสามสิบถึงร้อยละยี่สิบสามและต่อไปจะเหลือร้อยละยี่สิบในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย ประเทศไทยนั้นเนี่ยยอมให้มีการ หักค่าลดหย่อนเนี่ยนะครับในหลายเรื่องเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะของ เป็นการหักค่าลดหย่อนสำหรับ สำหรับต้นเงินสำหรับทรัพย์สินสำหรับการสร้างทรัพย์สินนะครับ เช่นในเรื่องของ ประกันชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออย่างการเอาไปลงการลงทุนในในตลาดหลักทรัพย์อย่าง แอล ที เอฟ นะครับอย่างนี้เป็นต้น เขาก็มีข้อพิจารณาว่าการให้สิทธิประโยชน์เหล่านี้นะครับ ถึงจุดหนึ่งก็อาจจะต้องมีการปรับลดลงไปข้อศึกษาเนี่ยในบางประเทศเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษี จาก ตลาดเงินตลาดทุนนะครับ ในบางส่วนนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการ ศึกษาแล้วก็ พิจารณากันดูว่ามีความจำเป็นหรือจะมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางประเทศก็เก็บภาษีจากธุรกรรมหมายถึงการซื้อขายนะครับแต่ละแต่ละแต่ละครั้งนะครับ หรืออย่างผมยกตัวอย่างอย่างกรณีของไทยอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยอย่างตลาดหลักทรัพย์ นะครับก็เป็นเป็นองค์กรที่ยังไม่เคยเสียภาษีเพราะว่าที่ผ่านมาคือตลาดหลักทรัพย์ของไทย เป็นองค์กรซึ่งไม่มีคู่แข่งนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ได้มีการเสียภาษีให้กับทางรัฐเนี่ยนะครับ จะมีความ เหมาะสมที่เราจะเริ่มเก็บภาษีกับตลาดหลักทรัพย์